สวัสดีตอนสายๆครับผม มานั่งแอบดูนกหลังบ้านครับ นกเขาชวา นู่นแล้ว ต้นมะขามเลยนะ นี่ สิบแปดเกรนครับ ลองดูครับเขาบอกว่าลูกก๊อฟ ลูกก๊อฟฝาดำ ดูความแม่นยำมันจะแม่นไหม แต่กล้องผมตั้งไว้ที่หกสิบห้าเมตร ตั้งไว้นานแล้วยังไม่ได้ดูเลย ลองดูมันจะยิงโดนไหม ต้องเผื่อนะมันอยู่ใกล้อะต้นมะขามนี่มันสามสิบห้าเมตรมั้ง ไม่เกินนี่หรอกครับ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดู เนี่ย สิบแปดเกรน มาลุ้นดูครับ นกเอี้ยงไม่ยิงนะ เก็บนกกันครับ เก็บนกกัน เตาถ่าน เตาถ่านก็ ไม่ได้เผานานแล้วฝนตก โอ้โห อย่างรกเลย อยู่ตรงไหนมั่งก็ไม่รู้ เดี๋ยวเดินหาแป๊บนึงครับ เจอตัวแล้ว นี่แน่ ครับนกเขาชวานะครับ หายตัวครับ เอาอีกตัวอยู่ตรงนี้ รกมาก สองตัว เดี๋ยวเฝ้าใหม่ครับ บังกิ่งไม้ อืม ลมแรงด้วยครับ ใส่หัวจะโดนไหมนอนเนาะ โอ้ย ลมแรง เรียบร้อย มาทำไมเนี่ย หืม นกกระปูดนี่ นกกระปูดไม่ยิงนะครับ นกไม่เข้านะครับ มันร้อนมั้งผมว่า อากาศมันร้อนนะ นกอย่างอื่นเข้าอยู่ นกเขาไม่เข้าเลย ออกไปธุระข้างนอกอยู่ครับ คลิปหน้าค่อยว่านใหม่ วันนี้มีเวลาน้อย แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ